เหมือนเราไม่ใส่พริกเขาจะแกงแบบจืด
ไปเยี่ยมบ้านของคุณ
เหมือนกันกับแกงเห็ดไหม
ๆเหมือน
เขาคล้ายๆกัน
คล้าย
ท่านทุกคนนะ
แต่ว่ามีเพิ่มเติม
คือคนภูไทยเนี่ย ถ้าถ้าแกงในสิ่งที่มันไม่มีคาวไม่มีเลือดเนี่ยเขาจะไม่ใส่ตะไคร้ อ่าแต่ถ้าแกงทางเมืองอุดรเนี่ย มีเลือดไม่มีเลือดคาวไม่คาวก็จะใส่ตะไคร้
ผมว่าจะลองทำหลายครั้งแล้วแกงหน่อไม้นี่ แต่ว่าผมขี้เกียจไปหายานาง
อ้าวแถวข้างเขามีทำขาย เดินไปตลาดตั้งเป็นขวดเลย
ว่ามันมีเป็นขวด
ใช่
เห็นเห็นเขาเอามาคั้นมาบีบโอ้ยเป็นยังไง
เขาปั่นเขาปั่น
ถ้าผมจะทำผมบอกแม่ก็ได้แม่เก็บมาให้ก็ได้
เขาใช้ปั่นปั่นแล้วก็กองกองใส่ขวดแล้วมาตั้งขายขวดละยี่สิบบาท
นะแม่
โอ้ซื้อสำเร็จรูปมาใส่ใส่ใส่เข้าไปเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวจะลอง
รับรองว่าสะอาดเพราะเขาปั่นเอาเขาไม่ได้ขยี้
อืม
ตอนนี้กำลังเดือด
พี่บอลมี เอฟ ซี ไหมทิ้งเข้าไปแล้วก็จะบอกว่าเขาไม่มาหานะ
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ คุณปราณีคุณภาษาอังกฤษ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตำเบือได้มัน
ขอบคุณหนึ่งร้อยท่านนะขอบคุณให้น้ำยายมา ขอบคุณให้อ่า
อันนี้ก็ของ
หัวใจบวกบวกๆมา ขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะแกงหน่อไม้ใส่ย่านางนะคะอ่าถ้าบ้านยายเขาก็ใส่กระชายด้วยนะคะ กดให้แล้วคุณนกสวัสดีค่ะนะคะ ใช่ค่ะ บ้านยายเขาใส่กระชายด้วยนะแกงหน่อไม้ บ้านยายนะ แกงใส่กระชายด้วยมันถึงอร่อย แต่และแต่ที่นี่เขาแกงแบบไหนเราไม่รู้แต่บ้านยายเขาใส่กระชายด้วย
มาถึงบ้านแล้วฟัง
ใส่กระชาย มันจะหอมนะคะ แกงหน่อไม้ใส่กระชายจะอร่อยมาก แล้วก็ใส่ใบนางรัก
วันนี้นะวัน
หรือว่าใส่ใบออกเอยใบผักขะแยงก็ได้นะคะ บ้านยายจะใส่ได้หลายอย่างนะคะ
เจอผู้หญิงคนหนึ่งอะน้องเขา
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ คุณเจสวัสดีค่ะ คุณเค คุณแอลสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ L สอง L นะคะ ให้หัวใจบวกๆยายมา ขอบพระคุณค่ะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
สามห้องช่วงวันงานนะสิ
ขอบคุณทุกไลค์นะคะ
วันที่เจ็ดแปดเก้าประมาณนี้นะ
ก็เบื่อนี่ก็คือเอาข้าวไปแช่นี่บอก
เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำเหมือนตอนเราจะ
พอดีเมื่อกี้ เอฟ ซี มาก็เลยบอกว่า
แล้วก็มาตำต
แล้วก็มาตำไม่รู้ว่าแม่ดาแช่นานหรือยังไม่รู้
หนูก็เลยอะไรนะ
เราต้องชิมดูแล้ว
ำไม่ได้แช่แช่นานยังข้าว
กดหา Google ว่า
เพิ่งแช่
รีสอร์ทเมลตี
กุ้งแช่
นี่นะคะ
เลยก็ขึ้น
กุ้งแช่ก็ตำละเอียดอยู่
ใจห้วน
อ๋อตำได้ค่ะตำได้
ตำได้เลยตำตำให้มันเป็นเม็ดก็ไม่เป็นไร ใส่ให้เป็นเม็ดข้าวสารก็ได้เนาะ
จ้า
ไม่ต้องกรองนะ ให้เป็นเม็ดข้าวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เอาดันดันดันให้ยายได้ห้าให้ได้อีกห้าร้อยไลค์นะคะ เอฟ ซี
แกงหม้อนี้อร่อยเพราะว่าเขาเขาเบื่อเด้อ
ขอบคุณนี่เห็นไหมมีเมฆช่วยตำด้วยนะคะเอฟ
ไม่มันอร่อยเพราะว่าผมตำไงเพราะว่าผมไม่ได้ตำปกตินะ
ซีนะคะ
ผมใส่ใจลงไปด้วยเนาะ
อ๋อ
นอนฟังแอดสู้ๆขอบคุณนะ ก็ถ้าเข้าใจนะว่า
เดี๋ยว
ไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย เอฟ ซี ทั้งวันอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้า
โอเคนะคะ
นอนฟังก็ได้
ปรับมุมกล้องก่อนเพราะว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ
กับหอมแดงกับพริกใส่นะ
คุณ อะไรเนี่ย
กับกระเทียมนะน้องเมฆ
ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจยายมาทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ
แอดพยายามอ่านให้นะคะ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ
ไม่แค่ผมตำไม่เฉยมันก็แซ่บแล้วนี่
มากค่ะแสดงว่าเครื่องนี้ชัดแล้วนะ
ผมไม่ได้ตำธรรมดานะผมใส่ใจลงไปด้วยนะนี่
โทรมาหรือไม่ก็ส่งไลน์มาทาง
ขอบคุณค่ะ คุณทีนะคะ ขอบพระคุณมากเลย
ถ้าถ้าเราไม่แช่เนี่ยเราตำเลยได้ไหม
ไม่ได้
เอฟ ซี เดี๋ยวแอดไปเอาขาตั้งกล้องแล้วก็
เอาไปปั่นได้ไหม
กับเขาสักหน่อยนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
แต่ถ้าเราไม่เราที่จะตำข้าวเราก็ใช้แป้งมันเอานะ
แต่มันไม่อร่อยมันตำข้าวนะ
ใช่มันไม่หอม
ที่เขาที่เขาใส่แป้งอ่ะดูมันเยิ้มๆเหมือนน่ากินน่ากินแต่ว่ามันไม่อร่อย
มันไม่หอมมันจืด
แป้งกับเราตำเอามันไม่เหมือนกัน
เอาเลย
ตำเอามันจะอร่อยกว่านะคะ
เออไม่ได้อันนี้
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
อ๋อล้างให้เฉย